สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงไป YouTube ไปนะ ผมก็จะมาสอนวิธีโหลด Minecraft นะครับ ให้กดพิมพ์ กดไม่ติด หัวออติดแล้ว เอาพิมพ์ดิ ให้พิมพ์ว่า Minecraft นะครับ พิมพ์ว่า Minecraft แล้วเราก็กดค้นหานะครับ นี่ครับแล้วก็เลือกเอาเลยครับจะเอาอะไรมาครับจุดอะไรนะครับ อันนี้มันไหนครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับ หรือจะหาเกมอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับมันมีหลายเกมมากเลยนะ3 9เนี่ย ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ